ซิ่งซิ่งสะออน
กลับมาซิ่งกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งลูลู่ลาล่าและโอโมอาสยามยังคงป่วนแฟนๆกันอยู่ที่ตลาดน้ำหัวหิน สามพันนามครับ แต่ก่อนที่จะไปซิ่งกันต่อ เรามีข่าวดีมาบอกกันก่อนนะครับ กับมหกรรมความบันเทิงของคนลูกทุ่งประจำปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไฮลักซ์วีโก้แชมป์สบายดีทีวีลูกทุ่งเฟสติวัลปี 3 งานใหญ่ให้ชมฟรี มีรถแจกเที่ยงวันยันเที่ยงคืน ซึ่งปีนี้กลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าเดิม เพราะจัดกันถึง 2 วัน 2 คืน พร้อมกับรางวัลใหญ่แบบ double กับรถกระบะไฮลักซ์วีโก้แชมป์วันละ 1 คัน โอ้ย พร้อมกับพบกองทัพศิลปินจากอาสยามแบบยกค่าย รวมถึงร้านจำหน่ายสินค้าและของที่ระลึกจากเหล่าศิลปิน ร้านอาหารเจ้าอร่อย และร้านค้าศิลปินดารามากมาย พร้อมทั้งเครื่องเล่นสนุกสนานและสินค้าราคาพิเศษ จากผู้ใหญ่ใจดีอีกมากมาย ห้ามพลาดนะครับ วันที่ 26 และ 27 ตุลาคมนี้ณกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์บางเขน ห้ามพลาดนะครับงานนี้ งานใหญ่ไฮลักซ์วีโก้แชมป์สบายดีทีวีลูกทุ่งเฟสติวัลปี 3 งานใหญ่ให้ชมฟรี มีรถแจกเที่ยงวันยันเที่ยงคืน หลังจากทราบข่าวดีกันแล้ว ก็ได้เวลาไปซิ่งกันต่อเลยครับ
พอดีว่าคุณยายแกเดินมาเดินเซ็นเตอร์พอยต์ครั้งแรก แกบอกว่าแกมาเดินเซ็นเตอร์พอยต์ครั้งแรกแล้วแกหลงเจอครับยายครับ
ไอ้ยายมาพักเหนื่อยก่อนมานี่มานี่
คุณแม่นะ
โอ้ยคิดถึงแม่เด้
พี่หนอมเถอะเนาะ
ยายจิ้มจิ้มจิ้ม
กินไม่ไหว
กินไม่ไหว
ดูแต่โอโม่สิครับคุณผู้ชมครับ ขนาดคนแก่ยังแกล้งเลย ระวังนะโอโม่แก่ตัวไปโดนแบบนี้บ้าง เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ
คุณยายมาเดินเที่ยวที่ตลาดน้ำบ่อยไหมคะ
เพิ่งมาวันเนี้ย
มาปั๊บก็หลงปุ๊บเลยนะยายเนาะ
แล้วคุณยายรู้จักหนูสองคนไหมล่ะลูกไม่
แล้วคุณยายรู้จักไอโอโม่ไหมไอแป๊บแป๊บซักผ้าอะ เป็นไง
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์
ครับทำอะไรครับเอาครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครครับพี่
ผมเป็นผู้ดูแลร้านที่นี่ครับผมด่วนจีไปรษณีย์จ๋าครับ
อ๋อพี่เป็นไปรษณีย์ครับ
อ้าวไม่ใช่ตำรวจเหรอคะ
ตำรวจบ้านไหนจะใส่หมวกอย่างนี้
ลูลูครับตำรวจโลกไหนเขาแต่งตัวกันแบบนี้แหละครับ ดูดีๆก่อนสิครับลูลู
เย้
ดีใจอะไรกันดีใจอะไรกัน
ไม่ได้ดีใจ เหนื่อยสนุกยังสนุกวันนี้เวลามันหมดแล้ว
โอ้ยน่าเสียดายอ่ะโม
อย่าลืมนะครับติดตามชมรายการของเราให้ได้นะครับทุกวันอาทิตย์ครับเวลา 4 โมงเย็นนะครับอย่าลืมติดตามชมพวกเราทั้ง 3 คนได้ในรายการ
ซิ่งสะออน
ทางช่อง
สบายดีทีวี
ซิ่งซิ่งสะออน